สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลล่า ชาแนลนะครับผมตอนนี้เฮาอยู่กันที่วัดปู่สามแปดพี่น้องมาตามตัวเลขแนวทางต่องวดงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิมาเบิงมาชมไปนำกันนะครับ ว่างวดนี้ปู่สามแปดสีเด่นสีเน้นสีย้ำให้ตัวใดนะครับผมมาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์อยู่ตรงนี้
ครับปู กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการครับปู่
เริ่มก่อน
ครับผม
ครับ
ว่าผิดหรอกลักทิพมัน
ครับผม
สองตัวเดียว
ครับ
สองห้า
<laughs>
บันก็สองเดี๋ยวบัน
ครับปู
ลักทิพ
อืม
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
นี่เจริญพร
ครับงวดที่แล้ว
นี่นี่นี่ซุ่มนี่มันลักทิพมันบ่ผิดนี่จัก
ครับ
ครับปู
งวดเลยนี่
อืมครับผม
สิบล่างเห็นบ่หันนี่ นี่
เก้าหนึ่งสี่นะปู
เก้าหนึ่งสี่บ่เอา
เสียปูวาซีเบา
ครับ
เอาแต่หนึ่งกับเก้านี่ลักสิบล่างอย่างเดียว
ครับ
ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์หนึ่งเห็นบ่
ครับปู
ค่ะ
มาหนึ่งเนาะครับปู่
อันนี้ สองบัตรนี่เอาสองในล้านเปอร์เซ็นต์อีกเลย
ครับ
งวดนี้
ตลอดมีแต่ลักทิพล่างอย่างเดียวนี่สามตัวนี่
ครับ
ครับ
เบิดคู่งวดเลยเห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่สองสี่ก็ออกน้ำกันสี่สองเห็นบ่นี่
ครับ
อันนี้ก็นี่เด้แปดสามเนี่ยว่าน้ำกัน อันนี้คือกันอันนี้นี่ ว่าน้ำกันนี่นี่ นี่ลักทิพมันก็เจ็ดห้านี่ลักทิพตลอด
ครับ
นี่ห้าศูนย์นี่ก็ว่าน้ำกัน
ครับปู
นี่นี่นี่ลักทิพ หนึ่งสองบาทนี่
ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์ หลายสูตรสองงวดก็ได้
ปู
ครับ
เกินกับหนึ่ง
เจ็ดเก้าสองนี่ฟันที่สองเลยบ่ปู
สองตัวเดียวนี่
หลักสิบล่าง
บ่ผิดจักเทียอยู่นี่ขัดไผชื่อบ่ดีบ่ติดบ่ถือจนยังว่าแล้ว
ครับ อืม หลักสิบต้องนิติด
นี่เจ็ดแปด
เจ็ด
เจ็ดเก้าสอง
ครับแล้วปู
บ่ผิดจักหมด
ปูเน้นตัวไหนปู
เน้นสองตัวเดียว
เน้นสอง โอ้ครับ
นี่นี่
อันนี้ล่างเนาะครับปู่
ล่างเฉพาะ
เฉพาะล่าง ครับผม
มึงดูเลย
อืม
ลักทิพย์ตลอดดิมึงดูเลย หนึ่งสี่เนี่ยเห็นบ่หนึ่ง
ครับ
นี่นี่เรียกก็ห้าสามเนี่ยมึงดูหัน
ครับปู
แล้วนี่ก็นี่นี่หกหนึ่งเนี่ยเห็นบ่หัน
ครับ
นี่นี่นี่ก็เก้าสองเนี่ยมึงเปิด
ครับ
ลักทิพย์อันบ่มีวันนี้บ่ถือเลข
ปู และลักซิบลักหน่วยล่างกับเขาอยู่ที่ปูหนึ่งหาหนึ่งกับหา
นั่น
ไอชุดนั้นปู
อ๋อนั่นแล้วนี่เด่นอัน
อ่า นี่นี่ปู
นี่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 
ครับ
นี่นี่ไทยมันหลายตัวปูก็ยังว่านี่มันว่าเข่าหนึ่งนี่นี่หนึ่งนี่ห้านี่
ครับ อ่า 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 ครับปู
มันหลายตัวนี่งวดนี่
อืม
นี่ สองนี่นี่
ครับ
มันเข่าสองนี่บาทลักทิพย์มัน สอง ห้า
ครับ
คู่เดียวนี่มาเข่าตัวนี้นี่
สองห้าบ่ปู
นี่ เน้นเน้นเล่นนี่
อืม ครับ
เข่าตัวนี้ตัวนี้ก็บ่พิจารณาเด้นี่มันไปคนละตัวต้องเอาเข้ากัน
อืม ครับปู
เห็นบอกว่าหันผู้ว่ามันเข่าหนึ่งคือกัน
ครับ
อืมครับผม
หนึ่งนี่ล้านเปอร์เซ็นต์ลักทิพย์ล่างก็ยังว่าเห็นบ่หัน
ครับ
ไผว่าดับก็ตามก็ยังว่า
อืม
<laughs> งวดนี้สองน่ะนี่
วันที่สอง จับคู่ให้ตัวไหนปู
สองห้าแล้ว
คู่เดียวบ่ปู
นั่นแล้ว
อืม
สองห้า สองห้า
ครับ
สองเจ็ดเท่านั้นล่อง
สองห้าสองเจ็ดปูปู
เอาสองคู่เท่านั้น
จับให้ก่อนนะปูเนาะ
เออนี่
สองห้าสองเจ็ด
เออมีเท่านั้น
ครับ
นี่มีนี่ไผไผมักเรียกเอาก็เอานี่หลักสิบมันไปจับเอา
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
ว่าผิดแล้วอยู่นี่เจ็ดเก้าสองนี่หลักสิบล่างอย่างเดียว
หลักสิบล่างเจ็ดเก้าสอง
คันบ่มีนี่บ่ถือเลขนี่
ครับ
มึงดูบัดปีเลยนี่
อืม
หลักสิบสามตัวนี่
ครับปู
เห็นบ่หันปูว่องไว้หนึ่งก้อนนะ
เนาะปูเนาะ
<laughs> พูดปู
ถ่ายปู
ว่องไปก้อนผู้เทียน
ถ่าจับใส่ตัวเด่นของลูกสาวปูหากับซีเนาะปูเนาะ
โอ้ นั่นเดียว เห็นบ่เขาถือว่าหันชุดหา
โอ้
ถือบัดทิพย์ตัวอยู่บ้าน
ครับ
เพราะว่าถามเฮียนเบิดมือโอ้เบิด
อืม ครับ
บึนบึนแล้วมือจอกมาถามเอาใส่หนึ่ง
อ่า
ค่ะ
มันได้หนึ่งอยู่แล้วเนาะ
อ่าได้หนึ่ง
ค่ะ
บาดนี้เขามาเอาหาใส่เนี่ยมันคือคือที่น้อยยังจะหันในบ้าน
อ่า อ่า ที่ลูกสาวเพิ่นเด่นมาลูกสาวปูเด่นมาหากับซี
นี่ มาถามเฮียนบึนบึนนั่นเลย
ค่ะปู่
ปู
เขาหามาใส่ท้ายหนึ่งนี่เห็นบ้านนี่
ครับ
ก็หนึ่งห้าแล้วถือว่า
อืม อืม
ครับ <chuckles>
แมน ลูกสาวปูเพิ่นฟันมาห้ากับสี่
ถึงว่า นั่นแหละ
อ๋อ
ตัวเด่น
ครับ
นั่นแหละ
อืม
นี่แหละก็มาเอาหนึ่งของปูเลยใส่
ครับ
ครับ
เห็นบ่หัน
อ่า
ว่านี่ปูให้สองเลยนี่
สอง
ล้านเปอร์เซ็นต์อยู่เลย
สองหลักสิบล่าง
หลักสิบอีกซ้ำ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเบาเถาจังจะเขียนให้ครับผม และจับคู่ให้สองหาบปูคู่เด่น
เออนั่นแหละสองหาตัวเดียวนี่ตัวเด่น
ครับ สองห้าสองเจ็ดตัวรอง นะครับเนาะ
ปูอันปูจับลัก สิบบนมันมันมัน มันบนบ่ถือมันมัน
อืม
มันมันออกน้ำกันปูเอาศูนย์อยู่หัน
ครับ
มัน <laughs> มันไปศูนย์หกศูนย์ตัวปูบ่ได้เอาเนาะ
อ่าแตัวาชุดบนนี้ได้ยังปู
ได้คือเก่าแล้วนี่ปูเดียวเห็นบอกอยู่นี่ละ
ชุดบนได้แล้วบ่ครับ ครับ
สามตัวตรงๆพุ่นละบานนี้ก็ได้บน
อืมเนาะปูเนาะ
ครับ
นี่เด้นี่นี่นี่มันออกกันปูบ่ได้นี่ปูเอาไปใส่ศูนย์เจ็ดนี่นี่นี่
ครับ
หกศูนย์หนึ่งนี่บางหันก็เก้านี่เด้นี่คือกันเนี่ยบ่ผิดจักเทียนพี่เด้
อืม ครับ
นี่ครูมันนี่นี่
อืม
นี่ บ่ทันผิดจักเทียนนี่นี่
ครับปู
นี่นี่นี่งอมาหั่นนี่ นี่นี่ตัวนี้
ครับ
นี่ ตัวนี้
ครับ
ผิดทีหนึ่งแล้วนี่นี่
ครับปู
นี่ น้องดัน ตลอดคือกันเดี๋ยวมาใส่กันก็ถือกันแล้ว
อ่า
นี่ปูจับให้บนนี่บัดนี่
บนครับปู
มันออกสายยาปูแล้วนี่สามแปด
ครับ
ค่ะ
โอ้
สามแปด
อืม
ครับ
นี่สามอยู่นี่ก็มีแล้วนี่
ครับปู
ทั้งบนทั้งล่างอีกแล้วสองก็มีอีกพร้อมมาซ้ำนั่นเห็นบ่นี่สามแปด
ครับ อื ม สามแปดบ่ครับบนสามตัวตัวไหนปูสามตัว
สามตัวก็ห้าสามแปดอีกแล้ว
หาสามแปดอีกบ่ปูเอา
นั่นแล้ว มีเท่านั้นสายยาปูแล้วมันจะออก
ค่ะ
นี่นี่มึงดูหัน
ครับ
บ่มีนี่ก็บ่ถืออีกเรื่องนี่มึงดูตลอดดิพี่
ครับผม
นี่นี่นี่มันออกน้ำกันชื่อเด่นศูนย์หกเห็นบ่
ศูนย์กับหกมาทำกันงวดนี้แปดกับสามติปู
เออ เออนี่
โอ
นี่ออกน้ำกันอีกเลยนี่
้ ครับ
พี่เบิ่งยังนี่
อืม
วงไว้เวียงพี่ตลอด
ครับ
พี่ฮอดพี่มาท่านพิจเทียนี่
อ๋อ เดี๋ยวเบ้าเท่าเขียนให้ครับท่านผู้ชม
โจทย์นี่พิจเทียเดียว
ค่ะ
นี่ง้อเขามาอีกเรื่อยนี่เด็กสามเทียเลย
ปู่ ปู่ค่ะ แล้วชุดครบบนหกตัวของปู่เฮ็ดไปค่ะ
โอ้ครบบนหกตัวก็มี
ค่ะ
<laughs> มามาตัวนี้เอาตัวเดียวนี้ละเพราะต้องไปเอาละตัว
โอ้ค่ะ
<laughs>
<laughs>
เอาเอา
นี่เท่านี้ละ
แบบเน้นๆเลยนะครับ
นี่ละตัวเขาเสียนฟันมูบักสามแปด
ครับ
ค่ะ
มันมาเขาเรียกปูก็ถือปูคนถือว่าหันปูว่าบ่ถือแล้วมันบ่มีได้นี่
ค่ะ
คนถือสามแปดได้หลายมันเห็นบ่
ค่ะ
มันบ่มีนี่เห็นมาเขาละบัดนี่สามแปดนี่นี่ละตัวมันสั่น
ค่ะ
สามตัวหาสามแปดบ่ปู
นั่นแหละห้าสามแปดเห็นบ่นี่ว่าหันเขาซื้อสามแปดได้หลายมันบ่มีในมีหกมีศูนย์มีหนึ่งบ่ถือเขาถือนี่งวด
ค่ะบ่าวเฒ่ากำลังเขียนให้เนาะค่ะ
มีแล้ว
ห้าสามแปด สามแปด
ขนาด
สิบล่างสองเจ็ดเก้าบ่ปู
นั่นเดียว
สิบล่างตัวใดกับปู
ฮะ
สองเจ็ดเก้าครับหลักสิบล่าง
แม่นแม่นละสองเจ็ดเก้าว่าเก้าเจ็ดสอง
อ่าสองเจ็ด
สองตัวเดียวกันนะ
สองเจ็ดเก้านะปูเนาะครับเน้นที่สองห้าบ่ปู
เออสองห้าตัวเดียว
สองห้ารองสองเจ็ด
ค่ะ
นี่เลยไพ่เที่ยวอันนี้ละสูตรนี้มันถึกมา
ครับปู ครับผม
บ่เท่านี่นี่หกรับสิบรับหน่วยประกบเอาไพ่บ่มัก
ค่ะปู
บ่ผิดจักเสียสูตรนี่นี่สูตรนี่พี่สูตรปัดบ่ผิดจักงวด
เน้นที่สอง
สูตรอันหาตัวมันมันผิดแล้วมันบ่มีมันบ่มีหาบ่มีหาแล้วหน่วยตัวนี้
แคปหน้าจอไว้นะครับพี่น้องตามที่ปูเว้าในคลิปนะครับ ปูสามแปดมั่นใจอีหลีนะครับงวดนี้ปล่อยบนชุดเดียวเม็ดเดียวเท่านั้นคือสามแปดนะครับชุดสามตัวหาสามแปดเด้อพี่น้องอันนี้เป็นชุดบนส่วนล่างนะครับปูให้เป็นหลักสิบมาคือสอง
โอ้ยนั่นไปตัวตัวนั้นเนี่ยตัวนั้นก็ถือคือกันเนี่ย โอ้ย นั่นซุ่มเขาจับจับใจโทษมากโคบโคบอยู่
เจ็ดเก้า มาแท้แน่นอนแต่ปูมั่นใจว่า
บ่ถือว่าฉันบ่มีหน่อยเด้
สองนะครับพี่น้อง
หลายคนที่
ปูเลยจับคู่ให้สองหากับสองเจ็ดเด่นที่สองหา
มันอยากเป็นร้าน
นะครับคันผู้ใดบ่มักตัวที่ปูจับคู่ให้พี่น้องหลักสิบของปูมีสองมีเจ็ดมีเก้าสามารถเอาไปจับคู่ใส่กับตัวที่มักตัวที่ชอบได้พี่น้องนะครับผมพิจารณาเป็นแนวทาง
อีน้อยก็บอกอีกสิบห้าเด้ หลานอีน้อยที่มาน้ำมัน ว่า
เบิ่งประกอบกับการตัดสินใจนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลล่า ชาแนลนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆ
ว่านั่นไป
เฮงๆกัน
ตัวนั้นเนี่ยตัวนั้นก็คือ
ผู้ผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
นั่นซุ่มเขาจับจับใจโทษมากโคบโคบอยู่
สวัสดีคร
บ่ถือัว่าฉันบ่มีหน่อยเด้
บ